ทุกคนวันนี้ปอไปจะพาทุกคนไปที่การประกวด Miss Tiffany สองพันยี่สิบสอง นะคะ เจอเรื่องฮาเยอะมากไปดูสิคุณผู้ชม มาถึงก็จะเจอน้องร็อค ขวัญลดารุ่งโรจน์อัมพา Miss Tiffany สองพันยี่สิบ นะคะ เจ้าของวลีฮิตมานะมานีปิติสู่ใจ และนี่ก็จะเป็นเจ้าของเวทีการประกวด Miss Tiffany นะคะ คุณจาริสาค่ะ ต่อไปก็จะเป็นการเปิดตัวท่านคณะกรรมการนะคะ ปีนี้โหดหินมาก มีป้าลูกตือ พี่ปอยตรีชดา แล้วก็พี่ลูกเกดนะคะ จริงๆมีพี่ซินดี้ด้วยนะคะ แต่ว่าถ่ายไม่ทัน และปีนี้ก็จะมีกรรมการสุดเซอร์ไพรส์อย่างพี่นัทนิสามณีเลิศวรพงศ์นะคะ เจ้าของแบรนด์ฟิโรเน่มาด้วย ถึงแม้ว่าจะไม่ได้มงที่นี่แต่ก็กลับมาเวทีนี้ในฐานะสปอนเซอร์แบบสวยๆนะคะ เห็นแล้วเป็นอะไรที่แบบอิ่มฟูจิตใจมากๆ เป็นทุกอย่างให้กระเทยแล้วนะคะ น้องนัทอันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศของการประกาศผู้เข้ารอบ สามสิบเอ็ด คนนะคะ คือเห็นแล้วก็หนักใจนะ ปีนี้คือผู้เข้าประกวดสวยๆ เยอะมาก ปอเปียะสังเกตอยู่อย่างหนึ่งนะ ปีนี้ก็จะมีเน็ตไอดอล มี beauty blogger อินฟลูเอนเซอร์หลายๆ คนมาประกวดนะคะ เพราะว่ากระแสนางงามในบ้านเราเนี่ยจะจัดกี่เวทีทุกครั้งเนี่ยก็จะฮือฮาคึกคักนะคะ แฟนนางงามให้การตอบรับอย่างดีมาก และนี่ก็จะเป็นโฉมหน้าของผู้ที่เข้ารอบนะคะ อันนี้จะเป็นในโควต้าของ Fast Track นะคะ หรือว่าคนที่กรรมการบอกว่า โอ้โห สุดยอดยอดเยี่ยมเยี่ยมยอดกระเทียมดอง และนี่ก็จะเป็นน้องบุ๊กนะคะ น้องบุ๊กเข้ารอบไปแล้วนะคะ ปีนี้มาครั้งที่ สาม ก็มีความมั่นใจมากขึ้นนะคะ ดูเหมือนจะปลดล็อกอะไรหลาย ๆ อย่างด้วยนะคะ น้องบุ๊กพูดในตอนออดิชั่นบอกว่าน้องบุ๊กเนี่ยแหละจะเป็นต้นแบบของมิสทิฟฟานี่ที่ประกวดถึง สาม ปีกว่าจะได้มงนะคะ ก็ผ่านเข้ารอบไปเลยนะคะ และนี่ก็จะเป็นน้องฟลุกแพรแวดนะคะ หรือว่าน้องฟลุก เอ เอฟ นั่นเองนะคะ ผ่านเข้ารอบไปแล้วนะคะ สวยเก่งร้องเพลงได้ด้วยนะคะ ส่วนคนนี้คือผู้ช่วยของน้องตุลฮิวีค่ะ เข้ารอบด้วยเช่นกันนะคะ และนี่ก็จะเป็นน้องป๊อปเมษาค่ะ อันนี้ก็จะเป็นนางงามจากค่ายบ้านนางงามขี้เมานะคะ พ่อเอมแม่เอื้อเอ้ยพ่อเอื้อแม่เอมนะคะ เป็นคนที่ส่งเข้าประกวดในในปีนี้นะคะ ก็ดีใจมาก ส่วนคนนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งตัวเต็งของปีนี้นะคะ น้องการกาญจนสุธาคนที่เล่นใบไม้ที่ปลิดปลิวฝาแฝดน้องใบเฟิร์นพิมพ์ชนกนะคะ คือสวยมากคุณผู้ชมนิลาคงสวัสดิ์แอบได้ยินพี่ปอยพูดเบาๆว่าคนนี้สวยมากนะคะ นี่ก็จะเป็นคนที่ปอเปียชอบมากๆในตอนออดิชั่นนะคะ น้องเต้นเพลง Blackpink จนจบเพลงเลยเอ็นดูมากเต้นเองแล้วก็ร้องเองด้วยนะคะ ไม่ได้แบบใช้ซาวด์แทร็กอย่างใดเหลืออีกสี่คนนะคะ
ต่อเนื่องกันเลยนะฮะ เหลือ สี่ ที่เท่านั้นบนเวทีครับ
โอ้ยคุณผู้ชมเหลือตำแหน่งอยู่แค่สี่ที่นะคะ น้องๆหลายคนก็รู้ชะตากรรมตัวเองแล้วว่าอาจจะไม่ผ่านเข้ารอบก็ได้ก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ
สิบครับ
คนนี้ก็เป็นน้องเตชีนะคะ เจ้าของฟาร์มผมเตชินีผมแท้นะคะ ผู้ที่อยู่เบื้องหลังแพรพีสวยๆให้กับนางงามหลากหลายเวทีนะคะ ใช้ผมจริงด้วยนะคุณผู้ชม โอ้ยเข้ารอบก็ถึงกับร้องไห้เลยนะคะ นึกว่าได้มงแล้วนะคะ อย่าร้องนะคะ ทุกคนก็ให้กำลังใจว่าอย่าร้องนะคะ เพราะเวลาร้องแล้วไม่สวยนะคะ อันนี้บอกเปียไม่ได้พูดเองนะคะ มีคนตะโกนจากข้างล่างมาแบบนี้จริง ๆนะคะ ตอนนี้ก็เหลือแค่สามที่สุดท้ายเท่านั้นเองนะคะ คุณผู้ชมเห็นหน้าน้องๆ ก็อยากจะให้กำลังใจมากๆเลยเนาะหลายๆคนก็ใจฝ่อกันแล้วนะคะ ก็อยากเป็นกำลังใจให้นะ คนที่เข้ารอบคนต่อมาก็จะเป็นด็อกเตอร์เลยนะคะ เรียนจบด็อกเตอร์มาเลยนะคะ ตอนนี้แบบนัทนิสากับพี่ปอยเนี่ยเริ่มหารือกันแล้วว่าอีกสองคนจะเป็นใครนะคะ โอ้ยมองหน้าน้องๆก็แบบแต่ละคนสวยๆทั้งนั้นเลย อยากให้เข้ารอบกันไปแบบทุกคนเลยนะคะอ้าวประกาศไปแล้วหนึ่งคนเหลืออีกหนึ่งคนเท่านั้นนะคะคุณผู้ชมจะเป็นใคร ทีนี้คนที่เข้ารอบคนสุดท้ายนะคะเขาก็จะมีกิมมิกนิดนึงก็คือให้คนที่ได้คะแนนโหวตสูงสุดห้าคนนะคะ มาตอบคำถามที่แบบตอบคำถามไม่เหมือนกันนะคะ แต่ละคนใครตอบคำถามดีที่สุดก็เข้ารอบไปเลยนะคะ อันนี้จะแอบซูมคะแนนของกรรมการนิดนึงนะคะ แต่ก็มองไม่เห็นอะไรเลยนะคะคุณผู้ชมค่ะ และนี่ก็จะเป็นวินาทีที่จะประกาศผลคนที่เข้ารอบคนสุดท้ายนะคะ จากการตอบคำถามนะ คุณผู้ชมจะเป็นใครอ่ะน้องหลอดจะมาประกาศผลนะคะ
ผู้เข้าประกวดหมายเลข
หมายเลขห้าสิบสามค่ะ
ยินดีกับน้องเบอร์ ห้าสิบสาม แล้วก็ผู้เข้าประกวดอีก สามสิบ คนที่เหลือด้วยนะคะ ส่วนพอประกาศผู้ที่เข้ารอบ สามสิบเอ็ด คนครบแล้วนะคะ ก็จะเป็นซีนการถ่ายรูปบนเวทีค่ะ พี่ปอยอารมณ์ดีมากคุณผู้ชม วันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศภาพของครอบครัวแล้วก็ทีมทิฟฟานี่ สองพันยี่สิบสอง นะคะ ถ่ายรูปเสร็จนะคะ กรรมการแล้วก็พี่ๆก็มาแสดงความยินดีกับคนที่ได้เข้ารอบทุกๆคนด้วยนะคะ งานในวันนี้นะคะบอกไปก็ได้เห็นความรักความอบอุ่นของเพื่อนๆที่มาเชียร์ผู้เข้าประกวดด้วยกันนะคะ แล้วก็สิ่งหนึ่งที่ปอเปียะเห็นในปีนี้ก็คือจะเห็นนางงามผู้เข้าประกวดหลายๆคนเนี่ยมีความงามที่หลากหลายมากขึ้น มี background มีประวัติชีวิตที่น่าสนใจมากๆ บางคนจบด็อกเตอร์มา บางคนเป็น บี เอ ขายเครื่องสำอาง บางคนเป็น beauty influencer บางคนเป็นนักร้อง บางคนเรียนจบจากเมืองนอกแล้วก็บินมาประกวดเลย แต่ว่าสิ่งที่ทุกคนมีเหมือนกันก็คือทุกคนมาตามหาความฝันนะคะ ในการเป็นนางงามมิสทิฟฟานี่ค่ะ นี่อยู่กับคุณจ๋าค่ะ คุณจ๋า
สวัสดีค่ะ
ทำไมปีนี้ขยายอายุถึงสามสิบเลย
โอ้ยก็ปิดไปสามปีเนาะเออไม่ใช่เออปีสองปีเราก็อยากให้โอกาสเด็กๆเพิ่มขึ้น
อ๋อ เผื่อนางงามคนที่เขาอยากจะสมัครปีที่แล้ว
อยากจะสมัครแล้วพลาดใช่
แล้วพลาดแล้วปั๊บโผล่ปีนี้อายุเกินแล้วใช่ไหมก็มาขยายอายุกัน
ใช่ ใช่ค่ะเอาแล้วปอเปี๊ยะทำไมไม่ลง
สามสิบห้าแล้วคุณจ๋าจริงๆสามสิบห้าแล้วที่สาม
ไม่เชื่อ
ครั้งที่สามก็ต้องเบอร์หนึ่ง
เบอร์หนึ่งเลยเหรอ นี่คุยกับบีบอกว่า เนี่ยน้องบุ๊กนะ ขอให้ได้แบบว่าเบอร์กลางๆนะ ไม่ท้ายไปแล้วก็ไม่ไม่ใกล้ไป
ปีที่แล้วได้คนสุดท้ายแล้ว ปีนี้ก็เปิดบ้าง ปีที่แล้วรอนาน
มา
ปีนี้ขอเดินก่อน
แล้ว แล้วสองพันสิบแปดอ่ะก็ได้เบอร์ต้นๆ
ก็ได้เบอร์สามสามสิบแล้วก็มาหนึ่งเลย
เออ เออ มาศูนย์หนึ่งเลย
ศูนย์หนึ่งเลยค่ะ
ศูนย์หนึ่งเขาบอกว่า อันนี้ความความเชื่อของแม่ฟิล์มนะ แม่ที่หนึ่งก็ลองหนึ่ง
ต้องที่หนึ่งพี่ปะเปีย
ลองที่หนึ่งเหรอ
แม่ฟิล์มค่ะที่หนึ่งนะคะ
ดีใจมากรู้สึกเป็นแบบเป็นก้าวแรกของน้องที่แบบว่า
ก้าวแรก
เข้าสู่มิสทิฟฟานี่ปี สองพันยี่สิบสอง อะไรแบบนี้ครับผมก็มั่นใจว่าปีนี้น้องจะทำเต็มที่
นี่เราเจอคนที่เดินเปิดไปแล้วน้องน้องบุ๊กเนาะแล้วคนที่เดินต่อตามจากน้องบุ๊กก็คือ
คืออะไรเอ่ย
<laughs> จากัวเหรอ
ยังไงเอ่ยจากัวค่ะเบอร์สองนะคะฝากด้วยนะคะ เป็นนางงามมือใหม่งงง
เพื่อนสนิทเอแคลร์นะเนี่ย
ใช่เป็นโปรเจกต์เอแคร์เป็นคู่หูคู่กัด
อ่ะ
ฝากด้วยนะคะ เบอร์สองค่ะงงง
นี่อยู่กับอีกหนึ่งตัวเต็งนะคะ
สวัสดีค่ะ
สู่ขวัญบุญกุลตอนสาวๆหรือเปล่า
โอ๊ยเอาอีกแล้ววันนี้ไม่เคยเหมือนใครเลย ล่าสุดเมื่อเช้าบอกว่าเหมือนแม่มิวกี้ เคยประกวดนางงามมาก่อนเลย อันนี้คือการประกวดครั้งแรกแล้วมาด้วย passion จริงๆ
เดี๋ยวก่อนนะคนนี้คือเบอร์หนึ่งแล้วคนนี้คือสามสิบเอ็ด
สามสิบเอ็ดยังไงอะ
กดดันไหมว่าเป็นทั้งคนเปิดแล้วก็คนปิดเลย
อ่า จริงๆ คนปิดไม่ค่อยกดดันหรอก เพราะว่าเราต้องแบบเป็น finale เนาะทำยังไงก็ได้ให้คนกลับมาสนใจเรา จากที่ดูมาอาจจะแบบเออมีหลุดบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
แต่ว่าก็ได้เวลาเตรียมตัวด้วยค่ะเป็นคนสุดท้าย
ใช่
อ่ะคนเปิด
แต่ต้องบอกว่า
ยังไง
ไม่ต้องกลัวนะคนเดินเปิดกับคนเดินปิดเพราะว่าบิวตี้มัมก็เดินเปิดเดินปิดกันมา
อ่
ถูกต้อ
แม่
า
ง
ปอยแม่ซินดี้เนาะ
ถูกต้อง
จริงค่ะเป็นคน
แม่ลูกเกวดเนาะ
finale ก็สวย เปิดก็สวย
<laughs> ปัวยังไงยังไงดูสิเออปลายผมปลิว
เลขสิบเอ็ด
<laughs>
สุพรรณบุรี
อันนี้ก็จะเป็นสีสันของผู้เข้าประกวดทุกๆคนนะคะ ที่มาสู้ชีวิตแล้วก็มาตามล่าหาความฝันกันนะคะ ไม่ใช่แค่นางงามที่สู้ชีวิตนะคะ แต่ว่าก็จะมีพวกเพื่อนๆที่มาเชียร์ก็สู้ชีวิตเช่นกันนะคะ เชียร์จนแบบว่าอดหลับอดนอนมาตั้งเตรียมตัวกับเพื่อนตื่นตั้งแต่ตีสี่พร้อมเพื่อนนะคะคุณผู้ชมทางบ้านก็เป็นกำลังใจให้กับน้องๆผู้เข้าประกวดด้วยนะคะ อยากจะให้ใครได้มง หรือว่าเชียร์ใครเป็นพิเศษก็คอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะคะปอเปี๊ยะเราอ่านทุกคอมเมนต์เลยนะคะ ทุกคนค่ะ แล้วถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากคุณผู้ชมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ยังมีอีกคลิปเด็ดๆอีกเยอะเลยนะคะ ที่ไม่ได้เอาลงใน vlog นี้นะคะ ก็ไปหาตามล่าคลิปกันได้ที่ช่อง TikTok ปอเปี๊ยะด้วยนะคะ search คำว่า PP The Creative เหมือนกับชื่อเพจเลยนะคะ ยังไงวันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
เจ้าหญิงดิสนีย์
ทุกคนให้ดูบรรยากาศการเชียร์
ตอนนี้นะครับ
เชียร์เชียร์ยังไงให้เขาเขินน่ะ
อ่ะรอก่อนนะหนึ่
ก้าวไปประกวดเดอะสตาร์
งสองสามย่อนิดหนึ่งโอเคเอาใหม่นะ ขอ